moomall เนี่ยเราจะก้าวไปในนะเราจะไม่ใช่แค่อีคอมเมิร์ซชั้นนำของประเทศไทยนะครับแต่เราจะก้าวไปในระดับโลกด้วยนะครับผมเชื่ออย่างนั้นแน่นอนนะเพราะผมเห็นความฝันของผมชัดเจนผมมีการจดความฝันของผมออกมาอย่างชัดเจนว่าวันหนึ่งเนี่ยนะครับเราจะต้องนะไปต่างประเทศใช่ไหมมีการประชุมใช่ไหมครับ อยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับและแน่นอนว่าสมาชิกในต่างประเทศเนี่ยนะครับก็จะเป็นเครือข่ายผู้บริโภคของสมาชิกในประเทศไทยของเราเพราะว่าตอนนี้เราใช้ประเทศไทยใช่ไหมครับเรามีปักหลักนะเรามีเสาหลักเป็นประเทศไทยนะครับเป็นเหมือนห้องทดลองใช่ไหมครับเราจะสร้างความสำเร็จที่นี่ นะครับเราก็จะเป็นต้นต้นแบบของความสำเร็จที่จะส่งต่อไปในต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราจะต้องก้าวข้ามอุปสรรคไปให้ได้อย่างหนึ่งนะ ง่ายๆเลยผมไม่ต้องบอกวิธีการแต่ผมขอฝากไว้อย่างหนึ่ง นะครับหลายๆคนอาจจะเคยได้ยิน เรื่องนี้หรือคำนี้มาแล้ว นะ อะไรก็คือการที่เราจะไปส่งต่อ นะรูปแบบธุรกิจของ moomall ให้คนอื่นฟังเนี่ยนะครับ เราอาจจะได้นะเราอาจจะได้รับการปฏิเสธนะครับก็คือ no ใช่ไหมไม่ โอ้ไม่สนใจเลยครับขอโทษทีไม่สนใจนะแล้วเราทำยังไงใช่ไหม สำหรับเราเองตัวเราเองเราคิดว่าอะไรไม่เป็นไร ใช่ไหมครับคนต่อไป นะ คุณปฏิเสธโอกาสที่เราจะหยิบยื่นนะครับไม่เป็นไรยังมีคนต่อไป นะครับวันนี้ตะกี้นี้ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยเราจะสร้างความสำเร็จเราจะสร้างความฝันไปด้วยกันนะครับเพราะนั้น ต้องรีบต้องต้องบอกเลยว่ารีบเข้ามานะครับร่วมกับ moomall ในวันนี้เนี่ยนะครับผู้บริโภคเนี่ยใช่ไหมที่เข้ามาทีหลังเนี่ยนะครับเราจะนะมีโอกาสที่สร้างทีมของเราให้เติบโตไปได้มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เห็นโอกาสก่อนใช่ไหมทุกคนในที่นี้เป็นถือว่าเป็นรุ่น Pioneer นะครับ เพราะฉะนั้นผมยกตัวอย่างอย่างเช่น Bitcoin ใช่ไหมตอนนี้คริปโตใช่ไหมโลก Bitcoin กำลังดังตอนนี้ราคาพุ่งขึ้นไปเกือบสองล้านบาทนะครับวันที่ Bitcoin ราคาหนึ่งเหรียญใช่ไหมครับหรือว่าไม่กี่ร้อยไม่กี่พันบาทเนี่ยหลายหลายคนเคยมาคุยใช่ไหมโอ้ไม่สนใจหรอครับผมไม่ได้สนใจเช่นเดียวกันวันนี้แน่นอนว่าทุกคนอาจจะได้รับการปฏิเสธ ใช่ไหมครับหลายๆคนอาจจะได้รับการปฏิเสธนะครับแต่ไม่เป็นไรใช่ไหมยิ่งดีเลยโอกาสของเรายังมีอยู่นะครับเราไปชวนคนต่อไปไม่เห็นจะเป็นไรนะครับคุณทิ้งโอกาสนั้นเองไม่เป็นไรครับเราไปหาคนที่เห็นโอกาสนี้และสำเร็จไปด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับ moomall ในปีนี้นะครับผมขอตั้งเป้านะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับรายได้ของเรานะจะต้องมีให้ได้ห้าร้อยล้านนะครับเรายังเหลืออีกเจ็ดเดือนนะหลังจากที่มิถุนายนนี้เปิดนะครับถ้าเกิดห้าร้อยคนในวันนี้ นะครับห้าร้อยคนในวันนี้เนี่ยนะครับเราสำเร็จแล้วก็ เรามีอุดมการณ์นะแล้วเราตั้งเป้าหมายชัดเจนแล้วเราก็ทำซ้ำๆไปด้วยกันเนี่ย นะครับผมเชื่อว่ารายได้แตะแสนนะครับหรือว่าครึ่งล้านเนี่ยในวันนี้ทุกคนจะเห็นแน่นอนนะครับในปลายปีนี้เพราะว่าเป้าหมายปีนี้ของเราจะอยู่ที่ห้าร้อยล้านนะครับเงินห้าร้อยล้านนี้จะถูกกระจายไปให้กับทุกๆคนนะครับแน่นอนว่าส่วนหนึ่งจะต้องไปให้เจ้าของสินค้าเขาด้วยนะนะไม่งั้นเดี๋ยวคู่ค้าของเราว่าแย่เลยเราเอาเงินเขามาให้ทุกคนหมดไม่ได้นะครับ แต่ว่าค่าการตลาดจะไม่ไปไหนนะครับค่าการตลาดจะไม่ออกสู่ต่างประเทศ นะครับจะถูกส่งต่อไปให้ทุกๆคนที่เข้ามาร่วมสำเร็จไปกับเราณวันนี้นะครับเพราะฉะนั้น ข้อที่สาม สิ่งที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผู้ชนะนะจะต้องลงมือทำใช่ไหมเมื่อสักกี้นี้ใช่ไหมเราเปิดใจเรียนรู้แล้วใช่ไหมครับเราวางแผนใช่ไหมเราวางแผนแล้วก็เราสามารถ ทำแบบวัด เราเราเราลงมือทำแล้วก็วัดผลได้ถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่ผู้ชนะไปกับ moomall เนี่ยจะต้องทำนะครับผมอยากจะฝากไว้นะครับซึ่งแน่นอนว่า moomall ที่เรากำลังจะเปิดตัวใหม่เนี่ยนะไม่ใช่แค่หน้าจอบนหน้าจอเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นแค่สามสิ่งนี้ นะครับสามสิ่งนี้คือฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆใช่ไหมครับฟีเจอร์สิ่งที่เราจะมาเพิ่มเติมใน moomall ของเรานะครับแน่นอนว่าขวาด้านขวานะครับ ร้านค้าจากนี้ไปเนี่ยเวลาเราไปทานร้านค้าไหนนะจะง่ายขึ้นแล้วนะครับร้านค้าสามารถสร้างออเดอร์เราไม่จำเป็นต้องไปเปิดแอป moomall นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครเป็นร้านค้าเนี่ยนะครับใครที่เปิดร้านค้าแล้วอยากจะชวนลูกค้าของเราเข้ามาสมัคร moomall เนี่ยเขาไม่ต้องลงแอป moomall ละนะครับคุณสามารถกด สร้างออเดอร์นะครับสร้าง สร้างออเดอร์เนี่ยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นใครที่ขายกาแฟใช่ไหมคุณสามารถกดสร้าง สร้างออเดอร์ของกาแฟที่ลูกค้าสั่งแล้วก็ยื่น คิว อาร์ code นะครับให้กับลูกค้าคนนั้นใช้แอปแบงก์ของเขาเองนะครับไม่ต้องลงแอป moomall เลยสแกนปุ๊บนะเขาก็จะติดเป็นทีมของคุณทันทีดีไหมครับ ใช่ไหมดีแน่นอนถูกไหมครับเราทำฟังก์ชันนี้ขึ้นมาเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถขยายฐานผู้บริโภคของตัวเองได้อย่างง่ายดาย นะครับส่วนที่สองที่สำคัญมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับทางซ้ายมือนะทางซ้ายมือก็คือนะ ส่วนที่เป็นการเรียนรู้นะครับเราจะมีคู่มือของ moomall นะครับส่วนที่เราจะเรียกว่า Academy นะครับจะอยู่ในแอปพลิเคชันของ moomall เลยนะในนี้จะมีอะไรบ้างนะครับจะมีนะเราชวนเพื่อนๆเข้ามานะเขาอาจจะสงสัยเราอาจจะไปเล่าให้เขาฟังไม่ถูกใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะไปเล่าให้เขาฟังไม่สะดวกนะครับในนี้จะมีข้อมูลทุกอย่างนะครับจะมีวิดีโอที่ผมพูดนะครับเล่าถึงว่า moomall คืออะไร ใช่ไหมแล้วมีคู่มือการใช้งานของแอป นะครับและสิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดจะมีส่วนที่เรียกว่าพัฒนาตัวคุณนะครับซึ่งหลังจากนี้นะครับเรามีครูกิ๊กนะครับมีคุณริชานะครับครูกิ๊กเนี่ยจะมาเติมอาวุธติดอาวุธให้กับเราในเรื่องของการทำตลาดออนไลน์นะครับแล้วก็การสร้าง mindset ที่ทำให้ทุกคนสามารถสำเร็จได้นะครับคุณริชานะครับจะมาแชร์ความรู้ของสินค้าให้เราและก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการในการชวนเจ้าของสินค้าต่างๆที่ขายอยู่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยมาสัมภาษณ์แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับสินค้าให้กับทุกๆคนให้กับสมาชิกทุกคนอยู่ในแอปนี้ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะมีในแอปของเราเนี่ยนะสามารถทำให้ทุกคนทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับและที่สำคัญรูปใหญ่ๆตรงกลาง นะครับเราจะมีแผนการจ่ายปันผลแบบไฮบริด นะครับเราจะมี แผนการจ่ายปันผลที่เรารวบรวมการแผนการตลาดที่ดีที่สุดนะ ใน วิธีการทำตลาดแบบ Network Marketing นะครับรวมกับ E-commerce เนี่ยมารวมอยู่ในแอปของ moomall ผมเชื่อว่านะแผนการตลาดใหม่ของเราเนี่ยที่เป็นแบบผสมหรือว่าเป็นแบบไฮบริดนะครับสามารถสร้างรายได้ให้กับทุกคนได้อย่างง่ายดายแล้วก็ยั่งยืนนะครับแล้วก็ทำได้ง่ายขึ้นด้วย นะครับ โอเค ผมกลับมานะผมขอทวนนิดนึงกลับมานะครับว่าผู้ชนะ ไปกับ moomall เนี่ยในเกมใหม่ของเราเนี่ยต้องทำยังไงไหนพิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย อ่าพิมพ์กันมาหน่อยเรามาส่วนเรามา เข้าสู่ในช่วงของการสรุปนะครับ พิมพ์มาหน่อยพิมพ์มาหน่อย เอายังเงียบๆกันอยู่เลยมาแล้วนะครับโอเค เปิดใจเห็นภาพใหญ่ลงมือทำถูกต้องโอ้โหใครเนี่ย